นั่นแหละอยู่ในบ้าน ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเก่าๆเลย เจอแต่คนใหม่ๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุยไปเรื่อยๆเนาะ คุยแต่ยี่ยุงก็ไม่ค่อยเครียด แต่ก็นั่นแหละ อยากมีสาระ อยากมีสาระ หัวเต้นหัวลับเว้ย แม่เอ้ย มาถึงนี่ไปทำไมล่ะ นอนก่อนเลยเนี่ย ชีวิต หม่อมก็โทรหาประยุงอยู่ เอา <laughs> ได้ใจยายยุงเลยค่ะ อ่ะ บายบายจริงๆแล้วนะคะ ค่ะ จริงๆ <laughs> ไปเถอะ เดี๋ยวหนาว ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลย เขานอนได้ สวัสดีค่ะ จักรพงษ์ งีสันเทีย สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ แวะมาทักทายยายยุง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณสมบัติด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทาย ใช่ สวัสดีนะคะ คุณณัฐวัฒน์ พลขุนทศ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกิตล่ะคะ ไปถึงไหนแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ จักกะเสียงเอียงเนาะ หันซ้ายหันขวามองตามก็ <laughs> ขอบคุณค่ะ ใหม่ก็ยังไม่สายเนาะ เพราะว่ามันยังอยู่ในระยะปีใหม่อยู่ค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันค่ะ เขาคิดว่าเขาจะทำคลิป ไอ้จะคลิปอะไรเนาะ ยายเจ๋วโผล่ยัง ยายเจ๋วมันบอกว่ามันมาบ้าน ถ้ามันมาบ้านแล้วน่ะ ก็ไม่เครียดก็ไม่อะไร แต่ว่าอย่างคุณกิ๊ดเนี่ย พอตอนแรกเข้าไปก็ไปนั่งฟังอยู่ พอที่นี่พอคุณกิ๊ดไปสวดมนต์เท่านั้นแหละ ยายสี่หรือมัน 23 ยายยุงยังไม่ดูวันที่เลยเด้อ ขอบคุณนะคะ หัน พี่เอ็มบอกว่า 23 แล้ว ขอบคุณครับ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ เด้อค่ะ เด้อ หลายๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย <laughs> นั่นแหละเนาะ โอ้ย ชีวิต ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แต่นี่ไปใจเป็นหิน โทรศัพท์ดีแล้วก็ลงคลิปเด้อ ยายยุงจะได้ ขายของก็สนุกดีเฮฮาเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทาย ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เฮงๆปัง ขอบคุณนะคะ นรที จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปไหนมา ก็ติดงานปีใหม่แหละค่ะ บ้านเจ้านายค่ะ มีแรงวาบเลย ได้ทำซักผ้าหุงข้าวต่อ ร้อนร้อน โอเค ก็ อะไรฮะ อะไรฮะ ประมาณ 50 นาทีนั่นแหละ ถูกต้องแล้วแหละ ประมาณนี้แหละเนาะ นอนแล้วจ้า จ้า ขอบคุณนะคะ น้องครีม ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ รอบห้องเลยนะคะ ยายยุงวงจิโนเด้อ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ที่แวะมาทักทายยายยุง ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ เอาแล้วใส่ใจหนึ่งเด้อ <laughs> กดไลค์นะคะ อย่ากดไลค์ <laughs> บ้าๆ บอๆ ไปเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย นั่นแหละ ลองทำไป บ้าๆ บอๆ มั่งอะไรก็เนาะ เนาะ จักรพงษ์เนาะ ก็ต้องทำ เดี๋ยวก็จะเห็นที่แวะเข้ามาเด้อ หนูเด้อ ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่แวะมาทักทาย จ้า สวัสดีนะคะ หนูไปถึงบ้านหรือยัง หนูไปถึงกรุงเทพฯ หรือยัง ไปถึงที่พักหรือยังคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> พักผ่อนก่อนใช่ไหม เหมือนยายยุงแหละ หมดวันเนาะ เราไม่ได้นอนเนาะ ก็อยากนอนก่อน แต่ก็มีหน้าที่ ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ ก็ไม่รู้ ถามว่ายายยุงขึ้นจักโมงก็ยังไม่ตอบ ยายยุงจำไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะคะ นั่นแหละ มาแล้ว มาแล้ว มานั่งยีตาตาส่อง อ่านหนังสือ <laughs> ตาหยีหมดแล้ว <laughs> ยิงก็ตาน้อยอยู่ เฮ้ย ขอบคุณนะคะ ถูกต้องจ้ะ เหนื่อย <laughs> อยู่ไม่ถูกเลย 3 วัน 4 วัน ทำไงดีเนาะ ทำไงดีเนาะ อย่างนั้นแหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะมาทักทาย ขอบคุณน้องกิ๊ดเนาะ ขอบคุณนะคะ <laughs> เฮ้ยเนาะ สวัสดีจ้า น้องครีมตอบกลับสมบัติ สวัสดีปีใหม่ ไปวันที่ 2 นั่นแหละ เขามีงานวันที่ 2 หรือวันที่ 3 เลย ยายยุงไม่รู้เลย สองสายเนาะ น้องวุ้นเนาะ รอไป เพราะว่าก็หลายคนอยู่ที่เห็นเขาบอกว่าเจอปัญหาอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะ จรินวงศ์จิโน ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ไม่จำเวลาไม่ถูก ยายยุงมา ไม่มีใครรู้ <laughs> วันที่ 3 มีนานะ เอาตังค์มาให้สอยดอกไม้ดา 20 บาท <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า น้องสวยใคร เห็นเขานั่งคุยแล้วก็ยิ้มเนาะ ก็ตลกดี แบบมันไม่เครียดอะเนาะ พูดถึงเรื่องอะเนาะ ถ้าพอแล้วเขาไปดูด้วย สวัสดีปีใหม่ครับนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ใคร ท่านหมี น้องหมี <laughs> หายไปหลายวัน หายไปหลายวันค่ะ หายไปหลายวัน ติดปีใหม่อยู่เนาะ เรียกนัดก็ได้นะ นะคะ แต่นี่ไปใจไม่ถิน ชื่อเล่นนัดค่ะ อ๋อ <laughs> อันนั้นต้องชี้นิ้วอย่างเดียว ฟังอยู่จ้า ขายของอยู่จ้า ขอบคุณจ้า น้องจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย หลายวันละ ยายยุงไม่ไลฟ์สักที 6-7 วันแล้วแหละ ก็เลยเอาจักหน่อยดู ใช้เงิน เขาเรียกอะไรนะ เฟซบุ๊กไหมน้อ โอ้ยนอ ชีวิตนี่นอ จะรีบจะให้ก็ไม่ให้จักที ให้มาเถอะ ไม่ได้เจอกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องครีม สวัสดีปีใหม่จ้า พี่จ้า สวัสดีเหมือนกันหนูค่ะ แต่นี่ไปใจเป็นหิน ขายของร่ำรวยร่ำรวยได้จ้าเด้อ ขายดีๆ ตลอดปีเลย แล้วมันสั่นปวดหัวพร้อมเลยไม่ได้กินกับเขา ขอบคุณนะคะ จะไม่เข้ามาดูก็เพราะชื่อผมพี่เดีย <laughs> โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ไปใจเป็นหิน น้องนัทหนูนี้ ยายยุที่เอาคุยเรื่องนรทีดู คุยเรื่องรถแห่ดู แบบมันเล่นยังไงไม่รู้ ไม่เห็นคือมาเมื่อก่อนเลย เป็นเพราะนักร้องใหม่ไม่รู้ว่า ออกมาแล้วนรที ถามยายยุงว่าเมาไหมวะเร็ว ยายยุงกินไม่ได้ กินแล้วสั่น จ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สมบัติ สมบัติขายของไหมวันนี้ เก็บร้าน คนหูหนวกไม่อยู่เหรอ <laughs> อยู่ <laughs> อยู่แต่อยู่คนเดียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย 8 ล้านดวงตา มีเพื่อนๆ ยายยุง อุ้ย ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจ แม่น้องมุกดา สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่กลับนี่ค่ะ ยังอยู่ เดี๋ยวไม่ได้ทักทายเลยนะคะ คุณบันทึกการเดินทาง น้องอู น้องอู สวัสดีนะคะ สวัสดี ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่แวะมาทักทาย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ โอเค เดาเดา <laughs> อ๋อ เดือนกุมภา หายไปหลายวัน หายไปหลายวันค่ะ หายไปหลายวัน ติดปีใหม่อยู่เนาะ ชื่อจักรพงษ์เนาะ ชื่อจักรพงษ์ นี้สันเทีย สวัสดีปีใหม่นะคะ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงตลอดปีนะคะ ตานูนหายหนาวหรือยังคะ เพชรบูรณ์หายหนาวหรือยังเอ่ย เขาดินก็กินแล้วมันสั่นปวดหัวพร้อมเลยไม่ได้กินกับเขา ขอบคุณนะคะ จะไม่เข้ามาดูก็เพราะชื่อผมพี่เดีย <laughs> ไปวันที่ 2 นั่นแหละ เขามีงานวันที่ 2 หรือวันที่ 3 เลย ยายยุงไม่รู้เลย สอง ใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ น้องอุ น้องอุ เดี๋ยว ยายยุงก็พยายามดูอยู่นะ น้องอุ มัน ทางนู่นหายหนาวหรือยังคะ เพชรบูรณ์หายหนาวหรือยังเอ่ย เขาดินก็เดือนกุมภา เสียงกรรมการบอก <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน สมบัติคนงาม สมบัติระยะนี้ก็ไม่ค่อยได้ อุ้ย แต่ยายยุงไปเที่ยวอยู่ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้ติดปีใหม่ ชีบาทมาแล้ว เณรก็มาแล้วเด้อ ปีใหม่อั่งเปาเต็มเป๋าเลย แต่ไม่ใช่ยายยุงใช่ไหม ของน้องนาทีใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนแต่ชื่อเขาอยู่นี่แหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ที่แวะมาทักทาย กิตติเนาะ มันต้องหา <laughs> เหมือนช่วงที่ยายยุง นั่นแหละ รถก็เลยใจดีหน่อยนึง ดีใจหน่อยนึง <laughs> ใจดีได้ดีใจเป็นคนละความหมายเนาะ เนาะ จักรพงษ์เนาะ ขอบคุณนะคะ ใช่ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สาธุ ขอบคุณค่ะ